สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งบอกแวะๆกับพี่น้องคือเก่าหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะจบไม่เป็นจบไม่ง่ายยังไม่จบนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแย่งซีนหรือเปล่าหรือมีเทคนิคอะไรในส่วนของอย่างนี้แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะทนายต่อเต่าทนายตั้มคุณอาจแล้วก็ทนายเดชามันเป็นการที่โอเคนะคนเคยรักอย่างนั้นแล้วกันคนเคยมีใจคนเคยรักคนเคยกัดอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะถามง่ายๆเหตุการณ์ที่คนเคยรักคนเคยกัดคนเคยมีคดีบาดหมางอะไรอย่างไรแล้วท่านคิดว่าเขาจะดีกันได้ไหมในกรณีที่ขึ้นหัวข้อขึ้นคอนเทนต์ขึ้น สามคนบน ทางใจนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะคนดังๆทั้งนั้นถามว่าไว้ใจได้กาไว้ใจได้บอนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ลูกใครหว่ากรณีของแตงโมอย่างที่เรารู้กันมันก็คง ไม่จบจบไม่ง่ายไม่จบไม่ง่ายนั่นแหละค่ะพี่น้องเนาะ ในสิ่งที่มาดามหน่อยมาวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นการที่ยืดเยื้อซึ่งบางครั้งก็ยืดเยื้อแบบน่าเบื่ออยู่นะพี่น้องค่ะแต่มันก็อดพูดไม่ได้เพราะว่าอะไรคะมันน่าจะจบหรือไม่ก็มันน่าจะนู่นนี่นั่นหรือไม่ก็เอาเป็นว่าเป็น case study แล้วกันเพราะว่าในเหตุการณ์นี้มันก็คงจะมีหลายเหตุการณ์สามารถทำให้เราสงสัยได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยเฉพาะสามคนบนทางใจเนี่ยจะมีปัญหาอะไรกัน แตกหักกันจริงไหมถูกกันจริงไหมรักกันจริงไหมคืนดีกันจริงไหมคดีที่มีปัญหากันก่อนหน้านั้นแล้วเอามารวมกันในคดีนี้หรือจะดีกันไหมเป็นการแย่งซีนหรือเป็นการเทคนิคแพรวๆของใครหรือเปล่านี่ก็คือเป็นสิ่งที่สังคมสงสัยเหมือนกันมาดามหน่อยเองคนหนึ่งเหมือนกันที่สงสัยว่ากับการที่คนเคยกัดแล้วก็อยู่ๆแล้วมาดีกันอยู่ๆแล้วมีอะไรกันมีอะไรเป็นนัยยะหรือเปล่านั่นแหละค่ะเพราะว่าอะไรครับพี่น้องคะหลังจากที่เรื่องของคดีแตงโมก็มีคนโน้นคนนี้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผู้สูญเสียฝ่ายแม่เองแล้วก็จะเป็นฝ่ายทนงทนายอะไรเองโอ้โหมีข้อพิพาทกันเยอะแยะมากมายมีการฟ้องกันร้องกันจากคนเคยรักคนเคยเกลียดก็มากลับคนเคยกลับมากลับมารักกลับมากัดกันอีกคนเคยกัดคนเคยมีคดีแล้วก็มาอีกนั่นคือสิ่งที่มาดามหน่อยมองว่ามันเป็นสิ่งที่ได้ใจไว้ใจได้กล้าไว้ใจได้บอนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ ของคดีช่วงหลังเนี่ยมันก็จะ ผุดขึ้นมาอีกแล้วว่าลูกใครหวานั่นแหละค่ะนั่นคือสิ่งที่โอเคเรามาติดตามกันเอาถือว่าเอามาขยายแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะสืบเนื่องมาจากก็อย่างที่บอกตอนนี้อยู่ๆแล้วตั้มเองก็มีการออกมาในส่วนของบอกว่าฉันขอมาอยู่ มาเซฟมาเข้าข้างมาช่วย คุณอัดในกรณีคดีแตงโมแต่มีข้อแม้อย่างเดียวว่ากับการที่คุณอัจฉริยะมีข้อมูลเด็ดอยู่นั่นมีคลิปเด็ดอยู่นั่นมีอะไรเด็ดที่จะสามารถที่จะหงายไพ่ให้เห็นเลยนั่นคือสิ่งที่เราติดตามกันดูอยู่แล้วก็คุณตั้มเองเขาก็บอกว่าถ้าหงายไพ่ให้ดูในเรื่องนี้เรื่องที่บอกว่าคุณอาจมี ข้อมูลเด็ดเด็ดที่สุดอยู่เนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างล้มเลยนะคดีทุกอย่างไปตามที่คุณอาจพูดเลยนะอะไรอย่างไรซึ่งข้อมูลตรงนี้ทำให้คุณตั้มเองก็หวังอย่างยิ่งว่าอาจอาจจะมีของจริงของดีของจริงที่จะมาเผยได้นั่นคืออสิ่งที่ออกมาตามสื่อแต่คราวนี้มาดามหน่อยมองอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าคนเกินเคยคนเคยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันอยู่แล้วจะไว้ใจได้กะจะไว้ใจได้บ่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนี่ข้อที่หนึ่งที่น่าสงสัยอาจจะเป็นเทคนิคแพรวๆอะไรคือบางคนเมื่อวานมาดามหน่อยไปนั่งชมรายการดราม่าของบุ๋มปนัดดาก็มีการพูดออกมาทำนองที่ถามตรงนี่แหละถามบอกว่ากับการที่อยู่ๆแล้วออกตัวขึ้นมาว่าจะช่วยทางคุณอัจฉริยะแล้วอาจจะเป็นปัญหาว่าท้าทายหรือลูกเล่นของคุณเองหรือเปล่าลูกเล่นของคุณ ตั้มเองหรือเปล่าในส่วนของบอกว่าอาจไม่มีจริงหรอกไม่มีจริงหรอกก็เลยมาท้าทายขึ้นมาเพราะว่ามีข้อแม้ข้อเดียวว่ากับการที่จะเข้ามาเพื่อที่ช่วยเพราะว่าเห็นคุณอาจ โดนคดีโดนร้องโดนฟ้องเยอะแยะมากมายก็แต่ก่อนคุณก็ฟ้องกันนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่เรามีมีสิ่งที่ทำให้มาเอ๊ะว่าไว้ใจได้ไหมอะไรทำนองตัวนี้ด้วยเหมือนกันนั่นแหละค่ะนั่นคือสิ่งที่ถ้าคุณ คุณอัด หงายไพ่ขึ้นมาโดยที่คุณตั้มเองเนี่ยมีข้อเสนอเอาแค่ข้อเดียวเนี่ยถ้าคุณคิดว่าคุณมีข้อมูลเด็ดอยู่นั่นน่ะคุณเอามากางให้ผมดูหรือเอาไปให้นักข่าวใครก็ได้หรืออะไรยังไงหรือให้ผมเอาออกมาแชร์ทาง เอาออกมาแชร์ออกมาแฉทางเพจโดยที่จะให้เครดิตคุณอัจฉริยะนั่นคือสิ่งที่เป็นลูกล่อหรือเปล่าเป็นเทคนิคหรือเปล่าเราไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะหรือต้องการที่จะทำให้เหมือนกับว่าในใจอาจจะคิดว่าไม่มีจริงหรอกขี้โม้ขี้คุยอะไรอย่างไรแต่พยายามที่จะใช้สื่อตรงนี้ฉันมั่นใจคุณอาจว่าทำได้ไม่มีจริงคดีใหญ่ทั่วประเทศขนาดนั้นไม่มีจริงเนี่ยเขาไม่กล้ามาพูดหรอกเพราะว่าเป็นคดีที่นู่นนี่นั่นอะไรตามที่คุณตั้มออกมานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่มาดามคนหนึ่งก็ห้าสิบห้าสิบนะพี่น้องนะกับการที่เทคนิคลูกเล่นแพรวๆหรือเปล่าแต่เขาตอบแล้วล่ะบอกว่าฉันมั่นใจฉันนู่นฉันนี่ฉันเข้าข้างคุณอัดฉันไม่มีปัญหาอะไรอย่างเช่นบุ๋มถามเขาก็บอกว่าไม่มีเขาทำไมเขาต้องคิดอย่างนั้นเขาไม่คิดอย่างนั้นเพียงแต่ว่าโอเคมันคดีเนี่ยเราก็มองเห็นแล้วว่าคดีมันเป็นลักษณะไหนแต่ถ้ามีข้อแม้ข้อเดียวถ้ามีข้อมูลจริงมีคลิปเด็ดจริงไอ้ที่บอกว่าคลิปมีแน่ๆคลิปที่ใช้มอสระอี ปาดขานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่ คุณอาจบอกว่ามีตั้มเข้ามาเพื่อที่จะเอามาให้ให้ดูซิประมาณนั้นแหละมีข้อแม้อย่างเดียวว่าจะเข้ามาในทีมงานที่จะมาช่วยนั่นนะคะพี่น้องคะห้าสิบห้าสิบพี่น้องก็ประชาชนก็ฟังไว้แต่มันมีข้ออีกสังเกตอีกอันหนึ่งว่าเหตุการณ์แบบนี้มีการนัดพบกันบอกว่านัดพบกันวันพฤหัสแต่สุดท้ายอัจฉริยะบอกว่าไม่ว่างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรต่างคนต่างไก่เห็นตีนงูงูงูเห็นนมไก่หรือเปล่าครับพี่น้องค่ะอันนี้คือเป็นเป็นข้อสงสัยแล้วกันเป็นข้อสงสัยก็ติดตามดูแต่ถ้ามองในแง่ของคุณอัจฉริยะคุณอัจฉริยะเองจะเอาให้เหรอหรืออะไรยังไงเพราะว่าเขาต่อสู้มาโดดเดี่ยวตั้งแต่ต้นด้วยทีมงานของเขาเองโดยที่เขาเป็นตัวชูโรงในเรื่องนี้อัจฉริยะเองเป็นคนที่ชูโรงตั้งแต่ต้นพอตอนจบสมว่ามีคลิปเด็ดจริงสมมุตินะคะพี่น้องคะสมมุติว่ามีคลิปเด็ดจริงแล้วเขาจะมาให้ตั้มมันก็เหมือนกับว่า เราทำนา ไถหน้าหุดอยู่ดีๆหมูเป็นคนใช้ปากใช้ปากงุดงุดงุดไถหน้าหุดนั่นน่ะแต่ว่าหมามานั่งเหยียบแล้วก็คนหมาแค่มาเดินคนอื่นเขามาเห็นก็ไปเห็นรอยหมาอยู่ตรงนั้นนั่นคือสุภาษิตที่เขาเปรียบเปรยไว้ตรงนั้นหรือเปล่าก็คืออัจฉริยะเองเขาเป็นคนถ้าสมมติว่ามีจริงนะพี่น้องนะเพราะว่าเขาเป็นคนดำเนินการมาตรงนี้ มีเรื่องร้องเรียนนู่นนี่นี่มีชนกับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแยะมีการ ชนกับผู้หลักผู้ใหญ่ท้าทายกันแล้วก็มีเรื่องมีร้องคดีอะไรอย่างไรถ้ามีคลิปจริงข้อมูลจริงมันก็คงจะเป็นประมาณว่าโอเค อัจฉริยะทำทำให้คดีนี้วิน ทำให้เกิดความกระจ่างด้วยตัวอัจฉริยะเองแล้วจะมีเหรอกับการที่จะร้องขอความช่วยเหลือหรือ ตั้มขอความช่วยเหลืออัจฉริยะจะยอมมาดามหน่อยคิดว่าคงคงไม่ได้คงไม่ใช่อ่ะนะคะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้ก็คือในเทคนิคแพรวๆของตั้มนี่ก็คิดว่าคิดว่าคิดในใจว่าไม่มีหรอกถ้ามีออกมาสิฉันมีข้อแม้อย่างเดียวจะช่วยเธอหรืออะไรอย่างไรขอให้เธอออกมาอะไรยังไงคือถ้ามีข้อมูลแล้วมันไม่จำเป็นต้องถึงมือตั้มไม่จำเป็นเพราะว่าเขาเป็นไม้เบื่อไม้เมานี่คือสไตล์มาดามหน่อยที่มองเห็นนั่นนะคะพี่น้องคะแต่คราวนี้ก็คือยิ่งตอนนี้มีเหตุการณ์ที่เราน่าติดตามจริงๆแล้วลูกใครว่ามาดามหน่อยมีการวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านั้นว่ากับการที่เขามีการโชว์สเตทเอ้ยโชว์สูติบัตรมีการโชว์มีการเอามาให้ดูหลายอย่างแล้วว่าเขาเป็นแม่จริงกันประมาณนั้นน่ะนะคะพี่น้องคะแต่ตอนนี้มันก็ผุดขึ้นมาอีกว่าเป็นจริงเป็นปลอมอะไรอย่างไรจะมีการหน้าแตกหรือเปล่าแต่มาดามหน่อยไม่ได้มองตรงนั้นว่ากับการที่ลูกใครหวานี่ต้องไปพิสูจน์นู่นนี่นั่นมาดามหน่อยไม่ได้มองตรงนั้นแต่มาดามหน่อยนี่มองว่าถ้าคดีมันเป็นแบบนี้สมมุติว่าไปพิสูจน์แล้วไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขไม่ใช่ลูกเขาจริงไม่ไม่ใช่ลูกแม่จิ๋มจริงเนี่ยถ้าพูดถึงนะพี่น้องนะมันก็จะคดีมันจะไปยังไงนี่คือสิ่งเราต้องเอามาตรงนี้มาเป็น case study ในการที่ เอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นเรื่องราวแบบนี้เอามาให้เราประสบการณ์จริงเรียนรู้ไงคะพี่น้องคะเพราะว่ากับการที่เป็นแบบนี้เอาคดีมันรุนแรงอะไรอย่างไรขนาดนั้นเผอิญพิสูจน์ออกมาแล้วว่าเพราะว่าเขามีการบอกว่าเอ๊ะทำไมแม่มีการไม่มีการเอามาให้ดูตัวเลขสิบสามหลักของบัตรประชาชนนี่ก็เป็นข้อข้อสงสัยด้วยเหมือนกันล่ะค่ะว่ากับการที่นู่นนี่นั่นทำไมเขาไม่แสดงเลขสิบสามหลักของบัตรประชาชนประมาณนั้นล่ะค่ะนั่นคือสิ่งที่เราก็สงสัยด้วยเหมือนกันแต่กับการที่โอเคเป็นแม่เป็นลูกกันก็เป็นขบวนการที่เขาเราก็แค่รอดูรอฟังแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าถ้าคดีนี้ลูกใครหวาเนี่ยมันจะเป็นการ case study ให้พวกเรา <coughs> ได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้เห็นว่าถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้โดยตรงมันจะเป็นไปในทางใดนะไงไงคะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่เราเราต้องดูตรงนั้นต้องมองตรงนั้นว่าจะเป็นอะไรอย่างไรแต่สรุปค่ะพี่น้องค่ะสรุปง่ายๆว่ากับการที่มีการแย่งซีนหรือเปล่าหรือจะเป็นการเทคนิคเพราะว่าอะไรคะอย่างเช่นตอนนี้ก็ตั้มอัดเดชาก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าถูกกันดีกันทะเลาะกันอะไรยังไงเดชาด้วยเหมือนกันเพราะตอนนี้ตั้มก็ออกมาก่อนหน้านั้นก็ไปออกข่าวช่องโหนกระแสกับเดชาตั้มกับเดชาไปออกกันอุ้ยจุ๊บปาก happy ending แต่พอคราวนี้วันนี้เดชาเดชาออกมาพูดแป๊บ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 ตั้มบอกว่าหยุดเถอะ พี่เดชาอะไรอย่างไรคือบางทีพี่เดชาก็มีแต่พูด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 แล้วไม่มีข้อมูลอะไรเลยนั่นเป็นการเสียบกันเป็นการนู่นนี่คือสิ่งที่มาดามหน่อยมองว่าเอ๊ะมันจะไว้ใจได้บอไว้ใจได้การนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะไม่ว่าจะเป็นตั้มเองไม่ว่าจะเป็นอัดไม่ว่าจะเป็นเดชาเองแต่คิดว่างานนี้อัดฉลาดกว่าในสามคนนี้อัดฉลาดกว่าเพราะว่าอะไรกับการข้อมูลนู่นนี่นั่นที่เขาหาเองที่เขาทำเองที่เขามีเองอะไรอย่างไรถ้ามันจะวินแล้วเนี่ยมันจะชนะอยู่แล้วในขีดสองขีดมันจะชนะอยู่แล้วไม่มีทางที่จะบอกว่าเอาดึงตั้มเข้ามาจะช่วยไม่ช่วยเพราะว่าฉันไม่ได้ขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือตั้งแต่ต้นอยู่แล้วขอทำเองอยู่แล้วคิดว่าอัจฉริยะถ้ามีข้อมูลจริงก็ไม่ให้ก็คงไม่ให้หรือไม่ก็ถ้าจะอะไรมันเป็นการไม่ไว้วางใจกันแล้วไงคะพี่น้องคะเป็นการไม่ไว้วางใจกันแล้วไงระหว่างสามคนบนสามทางเดินเนี่ยนะคะก็รอดูว่าจะเป็นอะไรอย่างไรแต่มาดามหน่อยแค่เดาล่วงหน้าแค่เดาอะนะคะพี่น้องคะว่ากับการที่ถ้าอัดมีของจริงอาจคงไม่ให้ หรอกคงไม่ให้หรอกคงจัดการเองนั่นแหละจนจัดการในในเมื่อขึ้นหลังเสือแล้วก็ต้องไปให้สุดไปให้สุดนี่ไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากใคร <coughs> เพราะว่ายังไงเขาก็มาเดี่ยวเดี่ยวไมโครโฟนตั้งแต่ต้นอยู่แล้วฉะนั้นก็คือถ้าเขามีเหตุผลถ้าเขามีอะไรอย่างไรมีข้อมูลจริงอะไรยังไงก็คงจะไม่ถึงมือตั้มมาดามหน่อยมองอย่างนั้นแต่คำว่าตั้มเข้าโดดเข้ามาเพื่อที่จะช่วย มาดามหน่อยก็ยังมองห้าสิบ ห้าสิบว่าอาจจะเป็นการแย่งซีนอาจจะเป็นเทคนิคแพรวๆอาจจะเป็นนู่นเห็นไหมคดีมาวินเป็นเพราะตั้มนี่แหละนู่นนี่นั่นอะไรยังไงเป็นการแย่งซีนเป็นการได้ feel อีกรอบหนึ่งหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะพี่น้องคะอันนี้ก็คือรอดูเป็นผู้วิเคราะห์วิจารณ์เท่านั้นเป็นจริงเป็นปลอมอะไรยังไงรอดู ของจริงว่าจะเป็นยังไงนะคะพี่น้องคะอุ้ยฝนจะตกขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะช่องหิวแสงสวัสดีค่ะ